สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้พี่เป็ดน้อยจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ซึ่งในแต่ละวันนั้น นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญ ประวัติความเป็นมา และกิจกรรมที่ควรทำในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เช้าวันอาทิตย์ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา ที่บ้านของแตงกวา ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย เพราะว่าพ่อและแม่ของแตงกวาเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร แตงกวา แตงกวา ตื่นได้แล้วจ้าหลาน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ยายจะพาไปทำบุญที่วัด
แตงกวาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะยาย ก็ยายบอกแตงกวาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงจ๊ะ
เก่งจังเลย ปะ เราไปวัดกัน ยายเตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย
คุณตาไปวัดด้วยกันไหมคะ
ไปสิ ตาเตรียมตัวตั้งแต่แตงกวายังไม่ตื่นนู่นแน่ <laughs> ทั้งสามคน ตา ยาย และหลาน เดินทางมาถึงวัด
โอ้โห คนเยอะจัง ตาคะ วันมาฆบูชาสำคัญยังไงเหรอคะ คนถึงได้มาวัดเยอะขนาดนี้
วันมาฆบูชา เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ วัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่แค่วันมาฆบูชาหรอกนะหลาน ที่ส่วนใหญ่จะมาวัดกัน ยังมีวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาส คือมีเดือนแปดสองหน ก็เลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ กลางเดือนเจ็ด หรือราวเดือนมิถุนายน สำหรับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสามประการคือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
แล้วมีวันไหนอีกบ้างคะ ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ก็จะมีวันอัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้แปดวัน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนวิสาขะ หรือเดือนหกของไทย ซึ่งจะห่างจากวันวิสาขบูชาไปเพียงแปดวันเท่านั้น แต่ปัจจุบันแทบไม่เห็นว่าวันอัฐมีบูชาปรากฏบนปฏิทิน ทำให้วันอัฐมีบูชานับวันก็ยิ่งถูกลืม วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดง เปิดเผย ทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ได้ จึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดช่วงฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ในปีนี้วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา เมื่อมีวันเข้าพรรษาแล้ว ก็ต้องมีวันออกพรรษา นั่นถือว่าเป็นวันของการสิ้นสุดระยะในการจำพรรษา หรือออกจากการอยู่ประจำที่วัด ในช่วงฤดูฝนตลอดสามเดือนของพระภิกษุ โดยวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี หลานรู้ไหมจ๊ะ นอกจากวันสำคัญต่างๆ ที่ยายและตาได้พูดมาทั้งหมดแล้ว ยังมีวันพระอีกนะแตงกวา ที่คนนิยมเข้าวัดทำบุญกันน่ะ
แล้ววันพระคือวันอะไรเหรอจ๊ะตา
วันพระมีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละสี่วันได้แก่ วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ แต่หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำ โดยวันพระเป็นวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง วันนี้แตงกวาเข้าใจแจ่มแจ้ง ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามากเลยค่ะ ป้าค่ะ คุณตาคุณยาย เราไปฟังธรรมกัน
ไปสิจ้าหลาน
เป็นอย่างไรบ้างคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้งสี่วัน ว้าว มีความมหัศจรรย์และสิ่งแตกต่างที่แตกต่างกันออกไป น่าเหลือเชื่อไหมล่ะคะ เมื่อเราได้เรียนรู้ความสำคัญกันแล้ว หลังจากนี้พี่เป็ดน้อยจะพาเด็กเรียนทุกคนไปตอบคำถามกันค่ะ ข้อหนึ่ง วันใดที่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามเอ่ย
วันมาฆบูชาค่ะ
ข้อสอง ข้อใดเป็นวันที่มีพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน
วันวิสาขบูชาค่ะ
ข้อสาม วันใดที่เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า
วันอัฐมีบูชาค่ะ
และข้อสุดท้ายข้อสี่ค่ะ วันใดที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์คะ
วันอาสาฬหบูชาค่ะ
หลังจากที่นักเรียนตอบคำถามเสร็จแล้ว เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมศึกษาหน้า แปดสิบสาม กิจกรรมที่หนึ่ง การเข้าร่วมกิจกรรมและพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ข้อหนึ่ง คำสั่ง ให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้อง มีด้วยกันสามข้อ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือหน้า แปดสิบสี่ ข้อสอง คำสั่ง ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้มาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องสัมพันธ์กัน ข้อสาม คำสั่ง ให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรมและพิธีกรรมที่ปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาลงในแผนภาพความคิด แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ